ในส่วนของคณะกรรมการนะครับก็ได้หารือกันแล้วนะครับวันนี้สิ่งสำคัญที่เราจะเดินหน้าไปข้างหน้าต่อนะครับนะเราต้องทำสถานที่เราให้ เป็นสัญลักษณ์นะครับที่เป็นที่อบอุ่นนะเป็นที่สำหรับคนใต้ เดินทางมาแล้ว สามารถพักนะสามารถแวะมาได้ มีความเรียบร้อยนะครับมีความสง่างามนะครับดุจดังในอดีตนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองในอดีตที่เขา เริ่มต้นแล้วก็สร้างมานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับนะแล้วอีกเราก็มองว่าในการจัดกิจกรรมหลายๆครั้งนะครับนะผมเองก็พยายามที่จะ ให้ทุกส่วนเนี่ยมามีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในพื้นที่ของ10จังหวัดภาคใต้นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มองว่า มีหลายท่านนะครับที่อยากมีส่วนร่วมแต่เขาไม่มีโอกาส นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเองก็หารือกับคณะกรรมการรวมถึงท่านผู้ใหญ่ของสมาคมก็คือท่านพลเอกสุนทรไส้ขวัญนะครับนะเราก็พยายามที่จะลงลึกนะไปถึงอำเภอไปถึงตำบลไปถึงจังหวัดนะเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยก็มีส่วนร่วมในสมาคมชาวปักษ์ใต้ นะครับนะวันนี้ผมก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับนะเพราะว่าหลายท่านที่ไม่เคยมาเนี่ยวันนี้เขาเข้ามานะครับนะเมื่อเขายิ่งเข้ามาเนี่ยนะผมเองในฐานะรับหน้าที่ประธานนะครับก็ต้องยิ่งทำให้เขามีความมั่นใจ นะครับว่า ในสมาคมเนี่ยเราจะต้องดูแล ลูกหลานดูแลเรื่องการศึกษา นะครับในดูแล ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับนะที่จะทำให้ ภาคใต้เราเนี่ยนะมีความเป็น ปึกแผ่นแน่นแฟ้นนะครับคนใต้เนี่ยมีสโลแกนว่าคนใต้เราไม่ทิ้งกันนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วม งานเปิดพิธีในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ตอบแทนบุญคุณคนใต้นะครับ อันดับแรก แล้วก็ ในอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติม อยากจะร่วมทำบุญด้วย บริษัทพิยินดีพร้อมกับพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งหมด ได้รวบรวมเงินกัน 1 ล้านบาทครับ ขออนุญาตครับ ครับผมก็อยากจะกราบเรียนเชิญพี่น้องชาวใต้นะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้พร้อม ๆ กันนะครับ อยากเห็นหน้าคนใต้เยอะๆ อยากเห็นพี่น้องได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับรายการมวยในครั้งนี้นะครับ อยากให้คนดูเต็ม วันที่ 28 นี้นะครับ มาเชียร์มวยใต้กันมาเชียร์ ผมเชื่อว่าคู่มวยทุกคู่สนุกแน่นอน ทั้งหมดคือมวยเอกนะครับของประเทศไทยในขณะนี้ ค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยขณะนี้มารวมตัวกันแล้วนะครับกราบเรียนเชิญทุกคนครับ ในส่วนของคู่มวยเดี๋ยวผมให้คุณสุเมธ
ครับฟรีครับฟรีครับฟรีครับโอ้โห ท่านพูดพร้อมกันเลยฟรีครับพ่อครับ
ใครที่อยากจะ